เอาแล้วนะคะสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ก็อยู่กันในเกม Roblox นะจ๊ะวันนี้ก็อยู่กันใน map เออเราจะต้องเลี้ยงสัตว์หรอหรือยังไงพี่ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะคะอ๋อเราจะต้องเอาสัตว์อันนี้นะคะโอเค ตามที่เขาบอกเลยนะคะอันนี้เป็นไข่ธรรมดานะคะ โอ้ตอนนี้พี่มีเหรียญอยู่ร้อยเก้าสิบสี่เหรียญเองนะคะก็ไม่สามารถซื้อไข่อะไรได้เลยอ่ะอันนี้ไข่เท่าไหร่หนึ่งร้อยนะคะโอเคพี่ก็จะต้องซื้อหนึ่งร้อยก่อนนะคะเออค่อยๆขยับขยายกันไปนะคะคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยแล้วกันนะคะโอเควางไข่ไว้ตรงนี้นะคะรอน้องฟักแป๊บหนึ่งนะคะปึ๊บเรามาลุ้นกันค่ะตัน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 ตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรคะตื่นเต้นจังเลยอะทุกคนตัวอะไรคะตัวอะไรวะคาปิบาร่านะคะโหน้องกำลังมีจุกนมอยู่ที่ปากนะคะอ๋อเราก็จะได้เงินจากน้องนะคะเฮ้ยมันเลิศนะคะเหมือนเป็นเกมทำฟาร์มไปเรื่อยๆคุณผู้ชมเราไปดูอีกสักหน่อยนะคะว่ามีอะไรอีกอ๋อนี่ไงไข่หนึ่งร้อยเหรียญนะคะโอเคตอนนี้นะคะเรามีไข่อยู่สองใบละเราก็มาฟักกันเลยค่ะโอเควางใกล้ๆกันแล้วกันนะจ๊ะปึ๊บนี่ค่ะรอน้องฟักแป๊บหนึ่งนะคะเราก็จะได้เห็นผลงานของเรานะคะเปิดเลยปึ๊บตาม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 ได้ตัวอะไรได้ตัวอะไรคาปิบาร่าอีกแล้วหรอโอ้ my god นะคะตอนนี้เราได้เงินจากน้องมาสามสิบแล้วนะคะเราคงจะต้องใช้เวลารอแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อเก็บเงินไปซื้อไข่ที่มันเก๋กว่านี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นธีมฮาโลวีนนะคะช่วงนี้เป็นฮาโลวีนฮาโลใจนะคะมีฟักทองฟักทองน่ารักจุงเบิดตอนนี้มีเงินอยู่ร้อยแปดสิบสามบาทนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวพี่จะมาซื้อไอ้อ่าไข่หนึ่งร้อยนะคะค่อยๆฟาร์มกันไปนะจ๊ะเออแล้วก็ค่อยๆฟาร์มกันไปคุณผู้ชมนะคะพี่คิดว่าน่าจะได้คาปิบาร่าอีกหรือเปล่าคุณผู้ชมน่าจะได้คาปิบาร่าตัวเดิมแหละมั้งนะจ๊ะเออใช่ด้วยนะคะตอนนี้เราก็มี baby อยู่สามตัวนะคะนี่กำลังคาบจุกนมอยู่นะจ๊ะอ๋อนี่สามารถปลดปลดล็อกได้นะคะปลดล็อกพื้นที่ได้โดยการเสียเท่าไหร่วะสามหมื่นบาทนะคะคุณผู้ชมเราจะต้องมีเงินสามหมื่นบาทเพื่อปลดล็อกปลดล็อกตรงนี้โอ้ยพูดไม่ชัดอ่านี่ไงไข่หนึ่งร้อยเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้อะไรอ่ะหกร้อยหรออันนี้ไข่หกร้อยเดี๋ยวนะคุณผู้ชมเราลองมาเก็บเงินที่น้องๆดูซิไม่น่าจะถึงนะคะหกร้อยเนี่ยยังไม่ถึงคุณผู้ชมเดี๋ยวเราซื้อไข่หนึ่งร้อยไปก่อนแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่อยๆฟาร์มกันไปนะจ๊ะอ่ามาเลยน้องไข่ของฉันนะจ๊ะนี่เลยให้น้องอยู่ด้วยกันนะจ๊ะนี่แล้วก็ค่อยๆฟาร์มกันไปนะคะคุณผู้ชมเป้าหมายต่อไปคือพี่จะซื้อไข่หกร้อยอันนี้แล้วกันนะจ๊ะอ่าอันนี้แหละนะคะสุดๆอ่าซื้อไปสักใบหนึ่งแล้วกันคุณผู้ชมจะได้ไวๆนะคะเป้าหมายของเราจะได้ไวมากขึ้นอ่ามาเปิดไข่ใบนี้ก่อนแล้วกันเจิบน่าจะเป็นคาปิบาร่าหมดทุกอันละมั้งนะคะเออไข่หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะอ่าเดี๋ยวก่อนนะเป็นคาปิบาร่าตัวอะไรย่าเป็นแบบใหม่หล่อเป็นแบบส้มนะคะมีส้มอยู่บนหัวน้องด้วยเฮ้ยน่ารักว่ะคุณผู้ชมมาเรามาลุ้นกันว่าไข่ใบนี้จะได้ตัวไหนคะปึ๊บตาดำตาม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 อ่าได้ตัวใหญ่มากขึ้นเฮ้ยดูเหมือนว่าจะเป็นตัวใหญ่มากขึ้นนะคุณผู้ชมเนี่ยตัวใหญ่กว่าตัวพวกนี้นะคะโอ้เลิศว่ะอ๋อน้องตัวนี้เอ่อจะได้สี่บาททุกหนึ่งวินะคะวิละสี่บาทแต่ตัวพวกนี้น่าจะเป็นวิละหนึ่งบาทนะคะตัวนี้น่าจะวิละสองบาทเพราะว่าน้องตัวใหญ่กว่านะคะ อุ้ยเผื่อแป๊บเดียวพี่มีเงินอยู่ห้าร้อยกว่าบาทแล้วนะคะเดี๋ยวมาเก็บเงินกับน้องพวกนี้ก่อนนะจ๊ะมาแล้วจ้าเป้าหมายของพี่นะคะไข่หกร้อยนะคะไข่หกร้อยมาแล้วจ้าพี่ว่าน่าจะอลังการเลยล่ะนะคะเอาวางตรงไหนดีตรงนี้ละกันใกล้ๆกันแล้วกันนะคะรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะได้เห็นผลงานของเรานะคะว่า มันจะสวยมันจะเก๋ขนาดไหนนะจ๊ะคราวนี้แหละฟาร์มสัตว์ของเรานะคะจะเติบโตไวมากขึ้นนะคะเมื่อมีเอ่อสัตว์ผลิตเงินให้เรามากขึ้นนะคะมามาลุ้นกันค่ะว่าเราจะได้ตัวอะไรนะจ๊ะขอแบบตัวจึ้งๆปึ้งๆไปเลยครับพี่นะคะตัวอะไรเอ่ยน้องแมวหรอโอ้ my god แมวส้มด้วยนะคะโหน่ารักจุงเบยโอ้ได้เงิน สิบสองเหรียญต่อหนึ่งวินะคะโห คือเริ่มต้นที่เริ่มต้นได้ดีนะคะอ่างานนี้สวยไปเลยครับพี่อ่าเผื่อแป๊บเดียวนะคะมีแปดร้อยเหรียญแล้วนะคะโห น้องผลิตเงินให้เราเยอะมากนะคะเดี๋ยวซื้ออ่าไข่ใบละหกร้อยอีกสักหนึ่งใบแล้วกันนะจ๊ะอ่าอุ้ยก่อนนะกลางคืนแล้วหรอกลางคืนแล้วนะคะโหเป็นวันฮาโลวีนที่ค่อนข้างน่ากลัวนะจ๊ะไม่น่ากลัวหรอกบรรยากาศค่อนข้างสยองนิดหนึ่งนะคะเออโหยน้องแมวของเรานะคะให้เงินดีมากเลยคุณผู้ชมเฮ้ยน่ารักสุดๆไปเลยน้องแมวตัวนี้นะคะมาฟักกันค่ะลุ้นกันค่ะจะได้ตัวอะไรคะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ค่ะเออได้ตัวอะไรเอ่ยได้น้องหมานะคะโหหมาพันแคะป่ะเนี่ยโอ้ ตัวนี้จะให้เงินน้อยกว่าน้องแมวนะคะเก้าเหรียญต่อหนึ่งวินะคะโอเคไม่เป็นไรจ้ะโอ้เผื่อแป๊บเดียวพี่มีเงินอยู่พันห้าแล้วนะคะโอ้ยพันแปดแล้วด้วยคุณผู้ชมเนี่ยมาดูซิว่าจะมีไข่อะไรที่มันได้มากกว่านี้หรือเปล่าอันนี้ สามพันสอง นะคะ สามพันสอง เลยเหรออุ้ยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้แล้วนะคะคุณผู้ชม สามพันสอง นะคะโอเคมามาเก็บเงินขอเก็บเงินหน่อยนะจ๊ะหนูหนูลูกๆเก็บเงินให้แม่หน่อยนะลูกนะโอเค แป๊บเดียว สองพันห้าร้อย แล้วคุณผู้ชมรอแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้อีกนะคะ แล้วก่อนนะระบบตรงนี้ระบบตรงนี้คือเราต้องอัปเกรดใช่ไหมคุณผู้ชมอัปเกรดโดยการใช้เงิน ห้าพัน นะคะถึงจะได้สัตว์ สัตว์ใหม่ๆนะคะน่าจะประมาณนั้นแหละนะคะเดี๋ยวเรามาซื้อสัตว์ สามพันสองร้อย กันก่อนแล้วกันนะคะไปเก็บเงินที่น้องก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาซื้อไข่ สามพันสองร้อย กันจ้านี่เลยตอนนี้มีเงินอยู่ประมาณโอ้ my god เงินพุ่งไวมากเวอร์นะคะ ไม่รู้วันนี้จะไปรวยวันไหนวะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ สามพันสองร้อย มาแล้วจ้าไข่ใส่ลุงนะคะ มาลุ้นกันค่ะคุณผู้ชมว่าเราจะได้ตัวอะไรนะจ๊ะเอิบนี่รอพักหนึ่งเลยนะคะคุณผู้ชมสามสิบหกวินะคะได้เวลาที่เราจะต้องมานั่งฟัก สัตว์ของเราแล้วนะคะเออมาลุ้นกันค่ะตึ๊บตึ๊บตึ๊บตาตาตับตับตับได้อะไรเอ่ยได้น้องแกะนะคะโอ้โหยี่สิบเจ็ดเหรียญต่อหนึ่งวิกันเลยทีเดียวเชียวนะคะรับรองว่างานนี้ฟาร์มกันขี้กระแตกเลยค่ะเออฟาร์มกันขี้แตกเลยทีเดียวเชียวนะคะเออ ไม่รวยวันนี้จะไปรวยวันไหนครับผมนี่อุ้ยเดี๋ยววันนี้ไข่อะไรอะ เจ็ดพันสองร้อย เลยนะคะโอ้โหยังไม่มีตังค์เลยคุณผู้ชมไข่ เจ็ดพันสองร้อย เลยนะคะโอ้โห ตอนนี้พี่มีหกพันแปดอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะซื้อได้ดิอีกนิดเดียวเองคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเก็บตังค์ที่น้องๆก่อนนะคะมาไข่แค่นี้นะคะเออไปอ๋อไม่เป็นช่วงกลางคืนนะคะมันจะมีไข่วิเศษออกมานะคะเดี๋ยวนะรอไข่ก่อนน้องจะออกมาอีกปะเนี่ยไข่วันฮาโลวีนจะออกมาอีกไหมอ่ะ ฉันรออยู่นะคะพันแปดแต่ก่อนนะเมื่อกี้ไข่มันเท่าไหร่นะตอนนี้พี่มีอยู่เอ่อแปดพันสามนะคะเดี๋ยวพี่ไปเก็บตังค์ก่อนคุณผู้ชมเผื่อน้องจะออกมาอีกนะคะเผื่อไม่พอนะคะปุ๊บนี่ค่ะมีเงินเท่าไหร่แล้ว เก้าพันสามร้อย นะคะอุ้ยไข่วันฮาโลวีนไม่ออกมาแล้วเว้ย เฮ้ยอะไรกันนะอัปเกรดตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันคุณผู้ชมใช่ไหมอันนี้เท่าไหร่ห้าพันท่านนะคะโอ้อัปเกรดไปเรียบร้อยค่ะปลดล็อกสัตว์หายากเพิ่มขึ้นนะคะมาตอนนี้พี่มีเงินอยู่ ห้าพัน กว่าบาทนะคะโอ้อันนี้เท่าไหร่ยาก หมื่นห้าโอ้ my god เท่าไหร่เนี่ยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสองนะคะคุณผู้ชมไข่สีแดงอันนี้เรารีบไปฟาร์มเงินกันดีกว่าคุณผู้ชมนะคะเออไปขยันขันแข็งนะคะหนูหนูน้องๆผลิตเงินให้แม่หน่อยลูกแม่ต้องการเงินไปทำทุนนะลูกนะ เมื่อกี้พี่น่าจะซื้อไข่ สามพันสองร้อย อีกสักใบนะคะเพื่อแบบว่าไปช่วยกันฟาร์มนะคะอันนี้เท่าไหร่หน่วยสิบอันนี้หมื่นห้าเดี๋ยวพี่ไปเก็บตังค์ซื้อไข่หมื่นห้าก่อนแล้วกันนะคะค่อยๆฟาร์มกันไปนะจ๊ะอ่าแล้วก็มารีดไถ่เงินที่น้องก่อนนะคะอืมไม่ได้รีดไถ่เขาเรียกว่าเรียกเงินเอ่อเก็บเงินค่าเลี้ยงดูค่าเลี้ยงดูลูกๆนะคะลูกหนูลูกๆเอาเงินมาให้แม่นะลูกนะแม่จะไปต่อทำทุนนะ อ่าตอนนี้นะคะพี่มีเงินอยู่หมื่นหกนะคะมาสามารถซื้อไข่อะไรได้อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่อะไรอ่ะอุ้ยหกพันหรออุ้ยไข่อะไรอะไข่พิเศษนะคะพี่ซื้อก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อนซื้ออันนี้ก่อนแล้วกันนะคะผู้ชมซื้ออันนี้ก่อนแล้วกันปึ๊บวางเลยค่ะมันคือไข่อะไรก็ไม่รู้นะคะ น่าจะเป็นไข่พิเศษไข่หายากต้องใช้เวลาเลยคุณผู้ชมตอนนี้มีเงินอยู่หมื่นห้านะคะมาซื้อไข่หมื่นห้าด้วยแล้วกันคุณผู้ชมนะคะนี่เลยไข่ปึ๊บอ่าได้มาแล้วค่ะเป็นไข่หิมะหรือเปล่าเห็นสีแบบนี้นะคะวางตรงนี้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะโหใช้เวลานานเลยคุณผู้ชมฝ่าน้องจะเกิดนะคะโหคุณผู้ชมเผลอแป๊บเดียวพี่มีเงินอยู่หกหมื่นเอ้ยหกหมื่นสองนะคะโอเคเรามาฟักไข่ใหม่กันเลยดีกว่านะคะไข่ใบนี้ไข่ที่ฉันชื่นชมพร้อมเกิดแล้วลูกเป็นอะไรคะเป็นเสือชีต้าโอ้ my god โอ้โห ให้เงินเราหนึ่งวิสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทกันเลยทีเดียวเชียวนะคะลดเลยน้องเสือชีต้าลูกแม่ หนูจะทำให้แม่รวยใช่ไหมลูกอันนี้ก็รออีกแป๊บหนึ่งเลยนะคะโอ้อันนี้ไข่วิเศษเลยล่ะอันนี้ไข่หนึ่งแสนสองนะคะพี่คิดว่าเดี๋ยวพี่ก็มีเงินมาซื้อนะคะรอแป๊บหนึ่งรอพี่แป๊บหนึ่งไอ้น้องไอ้ไข่ใบเนี้ยแสนสองเนี่ยแสนสองเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาซื้อให้ดูนะจ๊ะเออแบบฉ่ำๆหุยมืดแล้วหรอ หวังว่าจะมีไข่ฮาโลวีนมานะคะเดี๋ยวก่อนขอเก็บตังค์ก่อนแล้วกันนะคะคุณผู้ชม มาเรามาซื้อไข่อันนี้กันเลยดีกว่าคุณผู้ชมแสนสองนะคะเรียบร้อยค่ะมาเลยไข่ใบโตนะคะน่าจะเป็นไข่ที่เลิศเลยล่ะนะคะโอเควางปุ๊บโอ้ น่าจะใช้เวลานานมากๆเลยนะคุณผู้ชมเนี่ยโอ้ my god แต่ไข่ใบนี้ใกล้แล้วนะคะคุณผู้ชมใกล้ละเราจะได้เห็นไข่นะคะว่ามันเป็นตัวอะไรเป็นตัวพิเศษหรือเปล่าอาจจะเป็นมังกรนะคะหรือว่าอาจจะเป็นพญานาคไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ โอเค วันที่เรารอก็มาถึงนะคะ มาเรามาฟักไข่ใบนี้กันเลยจ้า ตึงตะดึงตึงตึงตะดึงตึงตึงรอนานอยู่พอสมควรนะคะ น่าจะได้ก็อุ้ยตัวอะไรอ่ะ เออ อะไรอะคาปิบาร่าหรอ สิบสี่เหรียญต่อหนึ่งวิ แล้วตื่นเต้นทำไม <laughs> รอนานด้วยคุณผู้ชมไม่ใช่อะไร เออ รอนานด้วยคุณผู้ชม เราก็คิดว่ามันจะแบบว่าเลิศนะคะ แต่ก็อย่างว่าแหละมันเป็นไข่อะไรอะเป็นไข่ราคาถูกนะคะ อืม มันก็อาจจะพิเศษสำหรับเริ่มต้นเกมนะคะ อืม แต่ตอนนี้เราก็ มาเกินคำเริ่มต้นเกมละหูยอันนี้ไข่วิเศษเลยหรอเท่าไหร่อ่ะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสองล้านสี่นะคะ หูไม่มีตังค์ซื้อหรอกสองล้านสี่นะ มันมันแพงเกิน อ้าวเฮ้ยอะไรน้อง อ๋อ เอาไข่มาให้ฉันหรอ ขอบใจมากค่ะ เอ้ยมาทำอะไร มาทำอะไรอ่ะ เอาไข่มาให้หรอ ขอบคุณมากค่ะหุยมีคนเอาไข่มาให้ด้วย ขอบคุณมากค่ะ เฮ้ย ใจดีจังเลยอ่ะ เอาไข่มาให้ฉันหน่อย อ้าวโฮ้ยมันเอาไข่มาให้เขาหรอ เฮ้ย จริงปะเนี่ย ขอบใจมากนะคะ อุ้ยมีคนใจดีเอาไข่มาให้ด้วยอ่ะ โลด ขอบใจมากค่ะ ขอบใจมากค่ะ โอ้ใจดีว่ะ ไม่ใช่เอาไข่มาให้แล้วมามาตอนหลังมาขโมยกลับไม่เอานะ <laughs> โอ้ยคุยคุณพี่หล่อมากเลยค่ะ ขอบใจมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ พี่เขาน่าจะเป็นเสี่ยนะคะ โอ้ยใส่เปย์สุดๆเลยอะขอให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองนะคะ พี่นามีแฟนสวยๆนะคะเขาอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อนพี่จะเอามาให้โยล่อพี่จะเอามาให้โยล่อพี่ใจเย็นนะ พี่ใจเย็นนะไม่เอาไม่เอาเกรงใจเกรงใจ เกรงใจพี่เกรงใจโอ้ยขอบคุณมากค่ะ อุ้ยเอาไข่มาให้อีกแล้วว่าขอบคุณมากขอบคุณมาก <laughs> โอ้เดี๋ยวพี่ใจเย็น พี่ใจเย็นพี่ พี่ เดี๋ยวพี่พี่เปเกิน พี่วางไม่ได้ พี่มันวางไม่ได้ พี่ใจเย็น <laughs> พี่ใจเย็นพี่ พี่มันวางไม่ได้ เดี๋ยวพี่มันไม่มีพื้นที่แล้วพี่ เดี๋ยวเราต้องอัปเกรดอันนี้ป่ะใช่ไหมคะโอเคอัปเกรดก่อนนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวพี่ไม่มีที่วางอ่ะพี่เฮ้ยพี่ใจเย็นพี่ พี่ไม่เอาแล้วพี่ พี่ไม่เอาแล้ว <coughs> โอ้ดูดิเขาเอาไข่มาให้พี่เต็มไปหมดเลยนะคะเขาคือใครอ่ะโหสุดหล่ออ่ะดูดิผู้ชายเปย์แกในชีวิตจริงไม่มีใครเปย์นะคะ ในเกมก็มีคนเปย์ค่ะโอ้แล้วมันวางยังไงเนี่ย อ้าวมันคือธาตุน้ำหรอคุณผู้ชมพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ พี่ต้องวางยังไงล่ะ แล้วไข่สาหร่ายนี่มันจะวางยังไงวะคุณผู้ชมอ๋อนี่ไง เรามาฟักไข่กันค่ะ อันนี้คือไข่ผู้ใจดีมีบุญให้เรามานะคะ ดูซิว่าเราจะได้ตัวอะไรแล้วกันนะคะ เอิบตัวอะไรเอ่ยหมาลายเรืองแสงนะคะ โอ้ my god อุ้ยน้องนี่ค่ะ อันนี้คือไข่ที่พี่ซื้อมาเองนะคะ ไม่ไม่ไม่ใช่ผู้ชายเปย์นะอืม ไม่ได้ขิงนะคะ แต่ว่าเออเขาเขาเปย์จริง อุ้ยตัวอะไรอ่ะ สัตว์เลี้ยงใหม่นะคะ และคูณนะคะ โอ้ my god หกสิบสี่บาทต่อต่อต่อหนึ่งวินะคะ ดูเหมือนว่าเสือตัวนี้จะให้มากกว่านะคะ เออ เราซื้อมาราคาถูกกว่าด้วยแล้วให้เงินเยอะกว่านะคะ เอ้ย ถือว่าโชคดีแล้วกันนะคะ ที่ได้น้องเสือตัวนี้มานะจ๊ะ มาเก็บผลผลิตก่อนคุณผู้ชม เก็บผลผลิตก่อนนะครับผมหรือว่าพี่ต้องอัปเกรดพื้นที่อีกแล้วหรอ ใช่ไหมพี่ต้องอัปเกรดพื้นที่ใช่ป่ะห้าร้อยบาทนะคะโอเคอัปเกรดไปค่ะอุ๊ยเดี๋ยวก่อนนะโอเค วางได้ไหมอะวางได้ละแล้วพี่ต้องไปวางทะเลตรงไหนล่ะ มาฟักไข่กันหน่อยนะคะ อันนี้คือไข่ที่ผู้ใจบุญให้พี่มานะคะตำตะดำตำตำตำแทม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 อะไรเนี่ย ตัวอะไรอ่ะหุยให้เงินดีด้วยคุณผู้ชมสามร้อยหกสิบสามเหรียญต่อหนึ่งวินาทีเลยนะคะ น้องน่าจะเป็นอะไรแรคคูนป่ะเออแรคคูนนะคะ โอ้โห ผู้ใจบุญผู้สุนทานนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ โอ้ยยังมีคนเอ็นดูเราเนาะอืมอุ้ยอันนี้ไข่อะไรเท่าไหร่วะเนี่ยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านแปดล้านจะเอาตังค์ที่ไหนซื้อคะโอ้โหแพงว่ะคุณผู้ชมเอามาซื้อไข่กันอีกสักหน่อยนะคะปึ๊บอ่ะอันนี้แสนสองนะจ๊ะอ่ะก็ซื้ออัปเกรดกันไปนะคะ วางตรงนี้ละกันปึ๊บนี่เดี๋ยวก่อนนะตัว baby พวกนี้พี่ควรทิ้งไหมเอาทิ้งบ้าเอาทิ้งไปเลยละกันนะคะคุณผู้ชม ให้น้องไปพักผ่อนสักหน่อยนะคะอืมไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้เกลียดน้องนะคะ แต่ว่าอยากให้น้องไปพักผ่อนสักหน่อยนะคะ เออ นะคะ หนูลูกไปไปพักผ่อนนะคะ ไม่ได้เฉดหัวทิ้งนะคะ แค่แบบอยากให้หนูไปพักผ่อนเนาะนี่หน่อยนะคะ อัปเกรดต่อไป อัปเกรดเท่าไหร่สองแสนสี่นะคะปลดล็อกเลยไหมคุณผู้ชม ก็ปลดล็อกเลยละกันนะคะ เออเลิศเลิศเก๋ๆเนาะหายากนะคะ ต่อไปเราจะได้ไข่หายากแล้วนะคะ คุณผู้ชมนี่ไง ไข่หายากเท่าไหร่อ่ะ โอ้สองล้านห้าคุณผู้ชมสองล้านห้าก็เลยทีเดียวเจียว คงจะต้องเก็บตังค์กันไปก่อนนะคะ เฮ้ยอะไรน้อง น้องถืออะไรมาน้อง โอ้ย มาอวดฉันหรอโอ้ย ให้หรอกคะโอ้ยขอบคุณมากค่ะโอ้ผู้ใจดี คนเดิมปะเนี่ย เขาคือคนเดิมเปล่าคะโอ้เอากระต่ายมาให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ให้ไปหนึ่งตัวนะคะ มันเยอะเกินค่ะคุณผู้ชม มันเยอะเกินนะคะ โอ้เอาเขาไปไหนแล้ววะ หายไปแล้วนะคะ โอ้ย หายไปแล้ว เขาคือผีปะเนี่ย โอ้กระต่ายที่เขาให้มานะคะแปดสิบสองต่อหนึ่งวิเลยนะคะ ก็ถือว่าเลิศอยู่นะคะ โอ้ เอาล่ะคุณผู้ชมชอบกันหรือเปล่าคะวันนี้ก็ต้องขอพอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าละกันนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับคลิปพี่กันด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็ไปละค่ะ บ๊ายบายนะจ๊ะ